สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงณัฐการโลหะเวชวันนี้จะมาเต้นเพลงลมบกลมทะเลนะคะ ชมรับเชิญเลยค่ะ ลมบกลมทะเล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายสรัญกันตะวันนี้เราจะมาเต้นลมบกลมทะเลครับลมบกลมทะเล
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชวนนท์ขันตีวันนี้ผมจะมาเต้นลมบกลมทะเล ลมบก
ลมทะเล